เรานั้นต้องกลืนกับฟ้าที่ไม่มีแสงตะวัน บางทียังเจอเรื่องเลวร้ายมากมายจนเรานั้นต้องล้ม
อันนี้ทีมเราก็ไปเจอคุณเดย์ก่อนหน้าที่จะไปแสดงที่ทองหล่อนะคะ ก็ต้องบอกว่าผ่านอุปสรรคกองถ่ายที่เลื่อนการถ่ายทำออกไปเพราะว่าโควิด สิบเก้า จนต้องซ้อมบทแบบไม่เจอหน้ากันค่ะ ใช้เพียงส่งเสียงตามบทมาแทน ส่วนคิวแอคชั่นนะมีเวิร์กช็อปก่อนนะคะ แล้วมาบู๊สดหน้ากล้องกันอีกทีให้ดูสมจริงค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะผ่านไปได้ดีจนภาพส่วนหนึ่งของภาพยนตร์ Game Changer ค่ะ โกงพลิกเกมนะคะตัดออกมาพร้อมเพลงประกอบที่คุณเดย์ไทเทเนียมเนี่ยแต่งเอง แล้วก็ให้สี่นักแสดงนำเป็นคนร้องค่ะ มีทั้งคุณทอมอิสลานะ คุณพัฒน์พิเชษวรวุฒิ คุณคิวเทซิมยูทูบเบอร์คนดัง แล้วก็คุณโต้งทูพีที่เราก็คุ้นเคยกันดีค่ะ เพราะว่าเป็นแรปเปอร์รุ่นน้องด้วย ก็เลยเป็นคนแรกๆเลยที่นึกถึงตอนที่รู้ว่าเรื่องที่พล็อตขึ้นมาเนี่ยจะอยู่ได้บนจอหนังจริงๆ ตามคุณโต้งก่อนใครนะคะ ถามว่าจู่ๆคุณเดย์ไทเทเนียมโดดมาทำหนังได้ยังไงทั้งที่เราอาจจะคุ้นเคยกับความเป็นฮิปฮอปมากกว่า แต่คุณเดย์บอกว่าจริงๆแล้วผมเองเนี่ยชอบดูหนังมากเลย หนังไทยเนี่ยดูมาหมดทุกเรื่องแล้วนะคะ ดูได้วันหนึ่งเป็นสิบเรื่องเลยล่ะครับนะคะ แต่ว่าที่เป็นจุดเปลี่ยนว่าถึงเวลาต้องทำหนังเองแล้ว มาจากประสบการณ์ค่ะ ที่ไปร่วมงานกับหนังระดับอินเตอร์อย่าง The Lady ของลุคแบซองนะคะ รวมถึงแสดงซีรีส์มาบ้าง ก็เลยบอกว่าอ่ะพอจะมีประสบการณ์แหละ ลองทำเองดีกว่า แต่ว่าทำให้ตรงกับความสนใจของตัวเองที่สุดนะคะ โดยดีไซน์ซีนแอคชั่นเลือก location ภายใต้ข้อจำกัดการทำงานช่วงโควิดนี่ละค่ะ ตอนนี้สำเร็จลุล่วงแล้ว ตัวเองก็บอกว่าหายเหนื่อยนะคะ แต่นู่นนะคะไปลุ้นเอาอีกทีรายได้มันจะไปไหวหรือเปล่านะคะ ในช่วงที่ตอนนี้คนดูสตรีมมิ่งกันหมดแล้วค่ะ ซึ่งในมุมมองของเดย์ถ้ามัวแต่กลัวหนังไม่ทำเงินหรือว่าอยู่ในกรอบนะคะ ก็เท่ากับยังไม่ทันเริ่มก็แพ้แล้วล่ะค่ะ ซึ่งในฐานะคนชอบดูหนังก็ยังเชื่อมั่นมาตรฐานของโรงหนังนะ ว่าคนชอบดูหนังเนี่ยยังมีอยู่จริงๆค่ะ
ภาพที่ใหญ่กว่า แล้วก็ที่นั่งที่สบายกว่า แต่ที่บ้านอาจจะสบายกว่า แต่ก็นะแต่ sound ไม่น่าจะมี surround sound อย่างนั้น ก็จริง ๆ แล้วต่างคนต่างดูต่างคนต่างคิดนะฮะ แล้วก็ผมคิดว่านี่ก็คือ new normal อยู่แล้ว ผมตอนแรกผมก็กลัวนะ ที่จะเข้าโรงหนัง แต่พอเห็นอย่างนี้แล้วก็เห็นการรักษาความปลอดภัยของทั้งโรงหนัง แล้วก็ทั้งรัฐบาลที่จัดการให้พวกเราเนี่ย ผมก็ ผมก็กล้าที่จะไปดูหนังขึ้น กล้าที่จะออกไปข้างนอกขึ้น เพราะอะไรรู้ป่ะผมไปอเมริกาเนี่ยอันตราย ตอนที่บินไปเนี่ยโหผมต้องป้องกันตัวเองนู่นนี่นั่น
ก่อนที่จะเปิดกล้องก็มีเวิร์กช็อป เป็น สักพักเลยเหมือนกันเป็นเดือนเหมือนกันครับก่อนเปิดกล้องก็ได้ทำความเข้าใจบทแล้วก็ ซ้อมคิวซ้อมบทกับเพื่อนๆนักแสดงพอสมควรก่อนเริ่มจริง
อืมและถือว่าแบบเป็นสิ่งที่ยากง่ายไงสำหรับเราบ้างไหมว่านี่เราสายศิลปินอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็ต้องแบบ
ผมว่ามันสนุกดีนะครับแล้วก็ทำอะไรใหม่ๆแล้วก็ท้าทายดีผม enjoy นะมันมันสนุกดีจริงๆเราชอบเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเพราะว่ามิวสิกวิดีโอเลยแล้วก็ทุกๆอันของเราแล้วก็มีส่วนร่วมคิดร่วม direct ทุกอันอยู่แล้ว
แม้ทุ่มเวลาให้กับงานภาพยนตร์นะคะ แต่เรื่องเพลงก็ไม่เคยทิ้งเหมือนกัน เพราะว่าเป็นตัวตนของ เดย์ ไทเทเนียมมา ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ แต่ช่วงนี้ทำงานเดี่ยวออกมาก่อน มีผลงานเดือนนี้ละค่ะ แล้วก็ใช้ประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้อีกเหมือนกันนะคะ ส่วนในนามของวงไทเทเนียมเนี่ยมีโปรเจกต์เพลงใหม่ให้แฟนคลับตามลุ้นกันอย่างแน่นอนละค่ะ การทำงานช่วงนี้ก็